โอ้โหผมเนี่ย ผมจำได้ช่วง pre-season ผมเคยเปิดประเด็นนี้ในโซเชียลมีเดียผมโดนด่าเละเลย เพราะผมเคยบอกว่าเราจะไว้ใจวารานได้อย่างไร ในเมื่อเขาเล่นไม่เกิน สิบ นัดก็เจ็บ นี่สอง
อืม
นัดครึ่งครับคุณผู้ชม
เจ็บอีกแล้ว
เจ็บ หก สัปดาห์ แล้วไม่เท่านั้นนะ ถ้าไปตามลึกๆเนี่ยลุคชอเนี่ยอาการบาดเจ็บคุณรู้ยังว่าเขาเจ็บอะไร
ค่ะ
เขาเจ็บกล้ามเนื้อที่เราเรียกว่า muscle muscle injury ใช่ไหมเขาเจ็บไอ้จังหวะไอ้กล้ามเนื้อที่เขาผ่าตัดกระดูกหักสองท่อนนะ
อืม อ๋อ
หมายความว่าชอเนี่ยอาจจะกลับมาไม่ได้ในปีนี้เลยนะครับ
อู้
เออคือแบบเจ็บหนักเลยอะ่ะด้วยความ
เอ้าตอนแรกลุคชอบอกว่า ตุลากลายเป็นหนัก
เออ เนี่ยคือล่าสุดรู้แล้วว่าเจ็บ แผล
เดิม
ที่ไม่ใช่ว่าเขาไม่ใช่ว่า
คือไม่ใช่แผลเดิมคือกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อที่มันไป
เขาบอกเป็นกล้ามเนื้อข้างนั้นอ่ะ
support
เออเขาบอกมันล้ามาก
อ๋อ คือหมายถึงว่าอ่ะเข้าใจได้ เพราะว่าเวลาที่ร่างกายกระดูกหักหรือไงเงี้ยค่ะ กล้ามเนื้อรอบๆอ่ะบางทีมันต้องไปทำงานหนักเพื่อช่วย
เออ
support ตรงนั้น
ใช่ครับก็มีการรายงานว่าฤดูกาลที่แล้วเล่นทุกสามวันน่ะ
อืม งานก็ใช้ใช้งานเยอะ
กล้ามเนื้อไม่ไหวก็เหมือนเดอบรอยน์ครับ
ค่ะ
ก็ถ้ามองโลกในแง่ดีจะกลับมาธันวาถ้า
โอ้โห
แน่ร้ายคือมกราเลย
โอ้โหหนักเลย
นั่นคือสาเหตุที่แมนยูก็คือต้องไปซื้อนะครับ
นี่ไงไปไปมาๆเนี่ยเห็นป่ะแม็กควายนะที่เขาอยากจะพิสูจน์ตัวเอง
นี่ ผมผมเดาถูกป่ะผมเดาตั้งแต่วันเสาร์แล้วเห็นไหม
เออ
พอวารานเจ็บผมบอกคนที่เป็นแฟนแมนยูผมบอกแล้วเชื่อไหมแม็กไกวร์จะไปรอบนี้แมนยูไม่ขาย
อ้าวอันนี้อาจจะแบบสถานการณ์สร้างวีรบุรุษได้นะคุณผู้ชมทำไปเล่นไป
มันไม่มีทางเลือกแล้วไง
ใช่ไม่มีทางเลือกแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เออแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็อาจจะไม่ขายแล้วล่ะแม็กควายเนี่ยต้องเก็บไว้
เออรอบนี้แม็กไกวร์ก็ตึงเลยโอ้ยใหญ่เลย
อืม อืม